สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เด็กชายอะไรวันนี้
น้องนี้ก็ป่าครับ
นกพิราบป่านะครับนกพิราบป่าโอ้โหปากแดงเลยครับ มีเรืออะไรครับ
เรือบรรทุกโดยสาร เรือบรรทุกโดยสารได้ผู้20 คน
โอ้โหบรรจุผู้โดยสาร20 คนครับจะไปประเทศไหนวันนี้
ไปศรีลังกา
โอเค ไปศรีลังกากันไหนผู้โดยสารอยู่ไหนอ่ะ นี่ครับผู้โดยสารเข้าไปหรือยัง โอ้ผู้โดยสารเข้าไปแล้วครับนะถือให้อ่ะ อันนี้สมมุติเป็นผู้โดยสารนะครับโอ้นอนเต็มเรือเลยสบายเลย ไปประเทศศรีลังกาครับวันนี้
หมด
อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆลงไปทีค่อยๆเดินลงไปเดินเอียงข้างลงไป ระวังนะพอนี้พ่อไม่ช่วยนะ
ทำเอง
ครับนะ อึ๊บ อึ๊บไปไกล ไหวไหม
ไหวอยู่ครับ
ค่อยๆเอียงลงอึ๊บ เอา นั่งลง อึ๊บ อย่าไปนิดหน่อยเอา ค่อยๆวางลงอย่าโยนค่อยๆปล่อยมือ อึ๊บไปเอามือดันไปนิดหน่อย โอเค ไปแล้วครับมายกขึ้นยืนมา เดี๋ยวคอยรอถอยขึ้นนะ เริ่มโอ้โหเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยครับนั่นใช่ไหม
นี่ครับ
นี่ครับเป็นสัญลักษณ์ตัว H นะครับให้เฮลิคอปเตอร์จอดได้ครับ
ตัวเอ เป็นตัวภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ โอ้โหไม่จมน้ำครับวันนี้น้ำไม่เข้าไปครับ น้ำไม่เข้าไปครับ
เรือเอา แล้วจะกลับมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะพัดไปทางโน้นอยู่
พาไป
ลมมันจะเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆ นะครับ
ถอย
ยังไงไหนศรีลังกาไปทางไหน
ทางซ้ายครับ
ต้องรอให้ลมมาก่อนนะครับ ค่อยๆไปละ
กำลังไหล
โน่นครับกำลังไปแล้วไปอยู่ในร่มครับเรือร้อนครับ
ถ้าไม่งั้นมันจะระเบิด
ลมเริ่ม เรือลมเริ่มมาแล้วครับเริ่มหันหัวใหม่แล้วครับ
ทำใหม่
ลมหมุนนะครับเนี่ยหมุนมาทางนี้ อันนี้เรือผู้โดยสารนะครับโอ้โห
ไปบรรจุ
วันนี้เรือเอ้ย ดูเหมือนด้านหลังน้ำเริ่มเข้าไปครับ แต่ก็ยังเข้าไปไม่เยอะครับ ไปเลย
แต่ ไม่เหมือนเรือสินค้า
ไปเลยไปก่อนไปให้ถึงศรีลังกาก่อนที่เรือจะจมไป
ก่อนเรือจะจม
นี่ครับเรือโอ้โหมีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยครับไปแล้วครับ
ไม่ได้จอดดูแต่เฮลิคอปเตอร์ไม่อยู่
ครับเริ่ม speed ไปแล้วครับ
เริ่มพอจากงาน
โอ้โหไปแล้ว
เรือออกตัวช้า
ครับ เพราะลมมันเบาถ้าลมแรงลมเรือก็ออกตัวเร็ว อันนี้เรือไปดีจังเลยเนี่ย ไอ้
เสียงปลานี่หว่า
ปลา <laughs> มีเสียงปลาบุญด้วยครับปลาจะไปกัดเรือนะปลาฉลาม
จังหวะมากนะ
<laughs> ไปแล้วไปอยู่กลางทะเลโหเริ่มออกตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
ออกไปเลย
ผมมีประตูมีบันไดซะด้วย โอ้โห ไปไกลแล้วเจ๊
ไหน
นู่น โอ้โหจะไปถึงศรีลังกาไหมเนี่ย
ก็มันจังเร็วอยู่
อาจจะไปถึงสหรัฐได้นะครับนั่น ปล่อยให้ลอยละลองปล่อยให้ลอยให้ลอยละลอง
ปึ้งเอาเพลงเหรอ
<laughs> เพลงว่าวแต่นี่มันคือเรือ
เพลงอันนี้คือเรือเหรอวะ
โอเค
พอครับ